ทยุกะออก เออ ดีใจก็ละเห็นคนมาหลาย พระกมวลพ่อพระ เออ โยมแหงมวลคักบา เออไปใส่แล้วไปเอาบุญน้ำเพลิน ตัวพระเบิดซุ่มนั่น เออผู้ที่ได้บุญก็คือผู้เจ้าของโลกท่าน อ่านอกนั้นมากิน เบ้าไม่เด้อบาทนี่ไปใส่ไปกินบุญ <laughs> โรงเรียนใดบุญนี่ โอ้วิไลการอาชีพเรื่องนกท่า เออซุ่มนี่แห้งตอนยากตัว <laughs> กินอิ่มแล้วบาทนี่ คู่ว่าเข้าไปเข้าไปเข้าไปได้เข้าไป กูเสี่ยงนี่ จะไปกูเบื่อเนี่ยบันไลกูแนวนี่ แห้งกินไม่ไม่ซ้ำบ่นี่กูสิมาเหงานอนนะเรื่องบ่นี่ ผู้ละคนกราบบ่หันแล้วซ้ำ <laughs> พระเบา ถ้าผู้ใดอยากได้บุญหลาย สิรวยบ่เท่า หยุดให้กินซะก่อน ให้เขามาฟังเทศแล้วซะก่อนจึงให้เขากิน ว่าสั้นทั้งโสทั้งกินบาดนี้ ตั้งลำไม้ก่อนเด้อ อันพวกย่างไปย่างมาบาดนี้ ใส่ว่ามาเอาบุญน้ำเพลินจังไปกินไหม เอ่อคนศาสนาพุทธดิฟังเพิ่นเว้าซะก่อนตัว เบิ่งทิศทางแน่เบิ่งลมแน่ ที่สั่งก็สั่งบ่ได้งึดหัวผู้ใดเด้อ <laughs> บ่ได้บินบาทอยู่นี่ <laughs> น้องไม่ใหญ่เนาะ มาพากันมาซะก่อนจะข้าวจังกินกินเบิดมือเท่าคำละละ เออ จังว่าห่วย จังใดจะเอาหลวงปู่มา <laughs> เก้าอี้ใหญ่ๆมาให้เพิ่นมันจะเป็นหยังเหรอ ปู่ใดเหรอ โอ้ยขะน้อย โอ้ยขะน้อย สาธุ ปู่เจ้าอาวาส <laughs> โอ้ยขะน้อยสาธุแปดสิบสามปัตโต บ่แม่กราบพร้อมกันไว้ไว้ บักอดีตกราบก็บ่ถามไปไง หัว เอากราบ โอ้ย หัวเอาผู้เดียวตัวนี้ <laughs> มา จังได เกิดปาฏิหาริย์เราเด้อมื้อนี้ อาตมาบ่คิดว่าหลวงปู่เพิ่นสิเมตตาอาตมามาปรากฏกายให้เบิ่งปะ <laughs> ก็คิดอยู่นะว่าหั่นว่าเพิ่นอยู่ไสเพิ่นอยู่ไสหรือเพิ่นบ่สำบายบ่ก็คิดอยู่ จังไดโดนฮู้ว่าเฮาคือปึ๊บปึ๊บมาเลยผัว ให้ตัวละบ่หอ มาเลยเนาะ <laughs> ปรากฏเลย มาเข้าท่าเว้ย อืม นี่ แม่ออกพ่อออกเบิดทุกคนลูกเต้าเล่าหลาน เทื่อสิบวชได้ปานนี้น่ะ ฮู้บ่ละเพิ่นสู่ทุกข์มาจักปี เฮ้อ ส่วนมากพวกหมู่เฮานี่อยู่น้ำบ้านน้ำซองนักเลงเบิดมีแต่นักเลงกินเหล้า นักเลงขี่มอเตอร์ไซค์แข่งกัน นักเลงขางัว นักเลงขาหมู พระขี้ข้านคือสิตายเพิ่นว่าบ้า ผู้ใดมันว่าบ่เดียว ว่าโลดผู้ใดว่าพระตัวนี้น่ะเตรียมโตโลดมันสิทุกข์มาเท่ากัน อืม อืม จะว่าคนบ่จัก ถ้าเพิ่นบวช เพิ่นปฏิบัติเพิ่นบำเพ็ญเพียรภาวนา เทื่อเพิ่นสิได้ปานนี้ เพิ่นถูกมาจักปีแล้ว เฮ้อ ถามเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นจักพรรษาแล้วจะว่าคนส่วนมากสิเข้าใจผิดว่าพระนี่สำบาย เออสำบายก็เป็นบางบางเวลา แต่พระนี่ทุกข์ที่สุดก็คือบวช เห็นบอกพระพุทธเจ้า เป็นฮอดกษัตริย์ พระมเหสีเพิ่นก็งามว่าสัน พระสนมนั่นเป็นร้อย เข้ามาเสนอพระพุทธเจ้าบวชเฮ็ดหยัง พระพุทธเจ้าบวชเพื่อพ้นทุกข์ ฮู้บ่ล่ะแม่ใหญ่เพิ่นบวชเพื่อพ้นทุกข์ ผมนักเรียนฮู้อยู่บ่ เพิ่นบวชเพื่อพ้นทุกข์ พ้นทุกข์เป็นหยังจะกินข้าวเทื่อเดียว กินให้มันทุกข์ ย่านผีเขาภาษาทุกข์บ่ทุกข์ พระปฏิบัติอยู่แต่ภาษา อ่าเห็นบ่ล่ะพุทธสู่ พวกเขาเล่ามานั่งเบิ่งตีเหรอ แต่ว่าคู่พระนักเรียนเข้าค่ายว่าสันฟังเทศ กูว่าอยากไปนี่เลยกูซิ่งซิ่งนี่เลยวันเนี่ย ถ้าเป็นแอดคาราบาวอย่างนั้นกูสู้ตายเลย หนุ่มบ่าวสาวปานนี่กูโสตายเลย เต้นตายหน้าเวทีเลยพระบุย <laughs> บัดว่าบวชจังสิบ่เอา หาเบิงล่ะลูกลองขึ้นเบิง เอาหัวคืดอย่าเอาข้อคืด เรียนมากว่าจะ ได้ดีขนาดนี้หมดกี่แสน บวชแล้วได้อะไรลูก บวชเอาเสาศาลาเหรอลูกว่า <laughs> ถ้าบวชก็บวชสักห้าวันหรือเจ็ดวันสิบห้าวันก็ได้นะลูกนะ อย่าบวชตลอดชีวิตเลยลูกเขาว่าคนโง่บวชวัดผู้ใด คนที่เข้าใจจังซี่ คนเขามาบวชจังซี่เขามานั่งอยู่ในปราสาทเป็นอย่างจึงมักอยู่ปราสาท พระพุทธเจ้านี่ที่สอนตลอดให้เป็นคนบ่ประมาท แทรกกระดูกก็เป็นธาตุดินตัวนั่นล่ะ เออเพิ่นให้มาพิจารณาเบิ่ง ให้เบิ่งเพื่อหยังบ่ให้ประมาท เออบางองค์พระบางองค์มักผู้สาวบ่เจ้า ไปบิณฑบาตกะคือบ้านเฮานี่ล่ะ คนหาผัวบ่ได้ก็จอบเอาผัวพระ เออ พระหล่อๆเนี่ยก็นิมนต์เนี่ยขน้อย พระทินบ่ใส่ไม่ใหญ่ใส่กางเกงขาสั้น ว่าแต่นั่งลงมันก็ขึ้นมาหอดผี พระก็เบิ่งแต่บาทมันพะล่วงไปที่ขาผุดวาด วิ มาหอดบัตรแล้วหลวงพ่อครับผมอยู่บ่ได้ครับ จะตายเลยครับผมเลยเสียบ่ได้ โอ้ยบักลาสิซึกไปหยังเน่นเอ้ยสิซึกไปเป็นขี้ขาเขาน่ะบ่ ปีขาก็โซตายครับมันจังได๋มันธรรมชาติเรียกร้องปะไอ้แน่พระสิท่านผัวบวชแน่ มีอยู่บ่พระสิท่านผัวบวชคือหลวงปู่นี่มีบ่ บ่มีดอก จังว่าไผก็สร้างจากได้เมียบด พระก็อยากได้ แต่ว่าบ่เห็นน้ำมัน เออบ่แม่นพระบ่อยากสึกเด้คืออาตมานี่อยากสึกคู่มือ เห็นผู้สาวงามๆมักบ่มัก <laughs> เว้าซื่อๆจังซี่แล้ว เพราะว่าหยังอาตมาบ่เป็นพระอรหันต์ หันอยู่มันหันซ้ายหันขวา <laughs> มานี่เน่น พี่หลวงปู่นั่งอยู่ใต้พี่ มาเอาเก้าอี้มานั่งข้างหลวงปู่พี่ พระซองมือหนาเฮากูนั่งนี้จะบอก <laughs> เอา เบาบกคือหมู ปกลกเปกเล็กไปถัดหลายใหญ่อ่า <laughs> ปลาไปเหี่ยวมันมาหลุดนั่นเด้อ <laughs> อยู่บ่เทศเด้อจังสิ อืม จังว่าพระบวชเข้ามาเพิ่นอยู่ปราสาท ทุกข์ ความทุกข์ในใจนี่เหนือกว่าสิ่งอื่นใด โอ้ยผู้ใดบ่บวชบ่ฮู้ดอก เข้าใจว่าแต่พระสบาย แต่ว่าพระองค์ใดบ้านี่สู้ทุกข์ทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพิจารณาอยู่จังสันคู่มือคู่มือเห็นชัดเจนบารมีเพิ่นหลายได้บาดนี่ เอาพวกหมู่เฮาซ้อมเบิ่งติล่ะไล่มาแต่พุ่นเลยแต่กุกแต่กู้พุ่นเลยพุ่นแต่หลวงปู่โตแต่พระพุทธเจ้าไล่มาเลยพระอรหันต์เจ้าแต่ละพระองค์จนหลวงปู่มั่นหลวงปู่ซ่าหลวงปู่เทศหลวงตามมหาบัวหลวงปู่สิงห์เฮาสิคือกัน ใจว่าพระบ่เบื่อบ่เบื่อคือกัน อาการของจิตคือกันกับพวกหมู่เจ้าคิดอาการเซ็งว้าเหวเงียบเหงาวังเวงวิเวโบกเวกคือกัน เออแต่ว่าพระพิจารณาแล้วสิ่งเหล่านี้จรเข้ามาเหตุให้ทุกข์บ่เศร้า จะว่าคนทั้งหลายเนี่ยเวลามีทุกข์ขึ้นมาไม่ใหญ่เนื่องจากหยังเนื่องจากเขาบ่ได้ศึกษาพุทธศาสนาโดยท่องแท้ ถ้าผู้ใดศึกษาพระพุทธศาสนาโดยท่องแท้แล้วรับรองเลยบ้านเฮาอยู่สำบาย ศีลมันก็บ่มี เมืองแต่นักการเมืองเพียงบาด ว่าแต่ว่าซอยศาสตร์ซอยศาสตร์กินศาสตร์คักๆเลยติล่ะ เฮ้แต่ว่าลูกเต้าเล่าหลานทั้งสี่คือกันบัดนี้ถ้าผู้ใดอย่างเฮียนหนังสือเก่งก็เราสิสอนลูกเราเฮียนเล่นอื่นแนวอื่นผุ่นวาดรูป ต่อเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านผุ่น เอาไปเอามาพอลูกชายได้สิบสี่สิบห้าปีลูกลองเล่นเกมดูสิ ลูกชายไปเล่นแม่มันของเด็กเล่นมันมันไม่สนุกตรงไหนเลยแม่ สอบเข้ามหาลัยธรรมศาสตร์ได้อันดับหนึ่ง นั่น ซุ่มมูนี่มันเฮียนบ่เก่งเพราะว่าหยัง มันเบิ่งโทรทัศน์มาแต่น้อย จะว่ามันไปเรียนวิไลอาชีพเลย <laughs> อย่าเขียดให้หลวงพ่อเด้ ก็เป็นจริงอย่างนั้นนี่ ถ้าเจ้าเฮียนเก่งเจ้าก็พุ่นแล้ว ในร้อยเจ้าปลอสิ แค่ก็เรื่องนี้ก็บ่เป็นอย่าง เราเรียนอะไรก็ตาม แต่ให้มีสมาธิ เรียนอะไรก็ตามรักวิชานั้นพอใจในวิชานั้น ทำความเข้าใจในวิชานั้นให้ได้ชนะคือกันลูก เนี่ยอย่าไปดูถูกเจ้าของ แต่มันสำคัญนี่มันเฮียนบ่เก่งเพราะหยัง เพราะคู่มือนี่ โทรทัศน์เอ่ยโทรศัพท์เอ่ยมีเกือบหมดทุกคนนั่งอยู่นี่ แม่นบ่ล่ะ ถามเบิ่งล่ะมีผู้สาวบ่ทุกคนบ่ล่ะ เฮ้อ มีแน่บ่ทุกคนอยู่ มีก็เซ็งแล้วเนอะ <laughs> จะว่าหมู่บ้านหมู่ก้อนไปเทศให้นักเรียนฟัง อยู่อันศรีสะเกษวันวาเลนไทน์เพิ่น <laughs> เป็นยังไงวันความรักใครบ้างถูกสไลด์ซอกคอว้ายบ่ว่า <laughs> เพิ่นหิวว่าซั่น <laughs> มีแต่สาวนักเรียน เออจะว่าเรื่องนี้เอาผ่านไป จะว่าหลวงปู่เพิ่นสู่ สู่ทุกข์ ที่หลวงพ่อเว้าเว้าได้ตัวนี้เพราะหยังเพราะหลวงพ่อก็สู่ทุกข์มาคือกัน หลวงพ่อบ่อยากบวชจักเม็ด เพราะหยังเพราะว่าหลวงพ่อเป็นนักร้องหาภาษา ฮ้องให้ตะเปมผู้ได้ฟัง มันเป็นที่ย้อนบารมีเก่าที่เขาเคยบวชกับบ่จัก ปาฏิหาริย์เลยเกิดขึ้นให้แม่ย่างใดพอแม่ย่างใดก็เลยบวช เออพอบวชเข้ามาแล้วทุกข์ที่สุดแม่ใหญ่เอ่ย มันอยากสึก ผีก็หายหาย ดึงหอดโปรตีน <laughs> โอ้ยยังวะ ให้จักเทื่อหูบ่ละอยากสึกนะ ให้เก้าเทื่อพุ่น อดเข่าว่าสันอดเข่าใส่มัน อยากสึกย้อนหยังมักผู้สาว ขึ้นหอดผู้สาว พ่อนั่นมา สู่ไปสู่มาแม่ใหญ่อดเข่าใส่มัน นะมันคือหอดผู้สาวหิวเข่าบาดนี่บ่ให้มันกินเข่า เพราะมันหิวเข่ามันก็คือหอดแต่เข่า มันก็เลยเศร้าคือหอดผู้สาว <laughs> เออมันคือหอดผู้สาวบ่ให้มันกินเขา เออมันหิวเข่าบาดนี่มันก็หิวเข่าหิวเข่าที่แรกว่าผู้สาวผู้สาวมันว่า บาดนี่พอหิวเข่าหิวเข่า เห็นยอดบะม่วงกับน้ำลายแตกแล้วเด้ โอ้ยยอดบะม่วงใส่ก็สุบงมีแซ่บขนาดเด้อเด้อ มันคือไปสารพัดเบิดได้บาดนี่สู่ไปสู่มาถึกมันนอกในแม่ใหญ่กำปั้นสะคุ้มตาเจ้าของแน่เพราะหยังมันแพ้มันบังเทือบางโอกาสล้มลุกคลุกคลานสู่ไปสู่มาถามเพิ่นไปถามเพิ่นมาเพิ่นทรมานน้ำแน่บาดนี่ก็ค่อยๆตาสว่างขึ้นมาจักหน่อยโอ้ยหลวงปู่ซ่าเพิ่นทรมานเด้อใหญ่เด้อ เพิ่นบ่ ธรรมดาเด้ ก็คือแต่ว่าบวชเข้ามาปั๊บเคยสบายแม่นบ่ล่ะนอนกุฏิกับไฟฟ้าบ่ให้ใส่ใส่แต่เทียน เอาเณรเป็นอาจารย์แล้วบาดนี่โอ้ยเณรเขาสู่ได้เบิ้งกูสู่บ่ได้เบิ้งหูไปเบิ้งบ่ซั่นผีหลงตายโลดบ่ซั่นบาดนี่ <laughs> เข้ามาก็เลยอยู่อยู่ไปอยู่มาใหญ่บาดนี่เอ้ย เศร้าย่านผี เออ แต่ว่าลังมือกับผีก็อำอยู่ อำก็อำ แต่มันอำเขาดินบ่ได้ก็พุทโธพุทโธ พุทโธ สู่ไปสู่มามาอ่านประวัติหลวงปู่มั่นบาดนี่ หลวงปู่มั่นเพิ่นมาเพ่นภาวนาบาดนี่สู่นั่ง ปราสาท ก็อยู่ปราสาทก็อยู่บาดนี่ กินแล้วก็นอนอยู่นี่บ่สิได้อิหยังน้อเพิ่นว่าออกธุดงค์เพิ่นว่าเพิ่นออกธุดงค์เอออยู่ปราสาทก็สู่ เศร้ายานผีนะ บาดนี้เพิ่นเอาเสือเป็นอาจารย์ พระอรหันต์ทุกพระองค์หลวงปู่นี่ก็สู่มากคือกัน เป็นหยังเพิ่นจังย่างธุดงค์บ่แม่นธุดงค์ได้ทุกดง ย่างทุกดงย่างให้มันทุกเดียวนี่ บ่แม่นย่างเอาหยังได้เดี๋ยวนี้ย่างเอาทุก เบิ่งทุกหาเบิ่งเธอสิสอดไปผุดไปมุกนั่นป่า ตึบเลยตัวไผสิผ่านได้มาเรื่อยๆเต็มหนึ่ง เอ้ย ดงบักอี้เพิ่นว่า เดี๋ยวนี้มันตัดกินเบิด จนบ่เหลือ หลวงปู่มั่นย่างเลยบัด ย่าง เออขึ้นย่างเข้าป่าขึ้นภูไปเห็นห้อยเสือทอพี่ ปาดมันคือห้อยใหญ่แท้ปาด ห้อย ห้อยใหญ่ปานนี้ก็เพียงเอิกผู้เด้อยืน สิมาให้เสือกัดตายนี่บ่ ลูกมีพ่อมีแม่เมื่อเถาะความคืนมันบอกเลยเด้ เออหลวงปู่มั่นเพื่อกระสูเอาชนะผีมาเหล่ามึงยังมาตัวกู มึงตัวกูย่านผีเพราะแห้งเหล่ากูเศร้าจานแล้วกูเศร้าเสือมึงแล้ว กรรมเคยตายย้อนเสือตายโลดเพิ่นว่าเพราะว่าในใจเท่านั้นล่ะเทพพระบุตรเขาได้ยินที่ระบาดนี่เขาแปลงเป็นเสือนั่น ฮู้ย หลวงปู่มั่นก็ฟ้าวยางกึบกึบขึ้นถึงผู้เลยแล้ว กลางโกดเลยฟ้าวนั่งกึบเลย นั่งบ่พอข้าวแล้วใหญ่หลับตาอยู่ เสียงโทเพิ่นเคยเหตุจังสี่มากับภาษากับ อยู่ภาษากับลักษณะเดียวกัน วิญญาณแห่งเปตญาณท่านเขาจี้ใส่เขาฮือคือกัน บาดนี้เพิ่นมาเจอกับเสือบาดนี้เพิ่นก็พุทโธพุทโธ กำหนดเข้าไปจับพุทโธจับไปจับมาดิ่งเข้าสมาธิได้ สงบกิ๊บ มื่นตาขึ้นแล้วเสือเสียสับ ไปใส่ละ โอ้ความคืดจะมึงตัวกูน้อ ตัวกูมักผู้สาวกับพ่อแห้ง ตัวให้กูขึ้นฮอดเขาตัว สารพัดสารเพเขาภาษามึงกับตัวแต่ว่าแต่พี่หลอกพี่หลอกหัวมึงกันละหลอกกู มาตัวกูให้กูย่านเสืออีกมึงอีกว่าเจ้าของ มือหลังมาโดดเบิกบานเลยที่ระบาดนี่บ่ย่าน แต่ว่าเพิ่นได้สมาธิสมาธิตัวนี้พวกหมู่เฮาบ่ฮู้จักเด้ความสงบตัวนี้นั่น เราสมาธิบาดนี้พวกหมู่เจ้าสิฮู้ง่ายๆบ่พระบ่องค์ยังบ่ฮู้เลย เว้นแต่ลูก ผู้ใดปฏิบัติ สมาธิเขาก็บ่มีขายอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นก็บ่มีเลยเดี๋ยวนี้ นี่คือกล่องสมาธินะครับนี่กล่องเล็กห้าร้อยนะครับ เปิดแล้วนั่งเงียบเลยครับบ่มีเลยดิกล่องนี้กล่องใหญ่หน่อยนะครับคุณนั่งแล้วสงบลงไปเห็นเลขสามตัวเลยมันก็บ่มีติละ เบ้าไปก็ บ่เรื่องแล้วเว้นแต่ว่าองค์ใดได้สมาธิพระจิมวลพระอยู่ได้ย้อนหยังหัวจักบอกถ้าไม่มีสมาธิภาษาพระอีกโตดึงเพิ่นว่าเข้าฌานได้นี่ เข้าสมาธิขั้นสูงได้นี่เพิ่นบ่อยู่ดอก นี่แหละเครื่องอยู่ของเพิ่น หัวจักบ่ล่ะเข้าดงเข้าป่าไปเรื่อยๆเรื่องเถื่อสร้างแล่นเหิมเบิ่มว่าอยู่จึกเลยเด้ พระพุทธเจ้าบอกเลยดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย แม้จะอยู่ที่ไหนก็ตามป่าเขาลำเนาไพรก็ตามท่านจะปลอดภัยทุกอย่าง ไม่มีอะไรทำท่านได้ เว้นแต่ว่าสัตว์มีเขาบนหน้าอก <laughs> แปลได้ว่าสบายของเพิ่นว่างจิตพอดีของเพิ่น กลายเป็นแม่เหล็กบาด ดูดสัทธาญาติโยมมาโลดเทวดาลูกเทวดาผู้มีสถานเทว่านบุรีโอ้พระองค์นี้บ่เป็นธรรมดาเลยผมว่าอยากได้ยังเลยมานั่งรับตาบ่เอายังเลยซอยในเด้อพูนไปเข้าฝันเขาพูนบาดนี่ใส่บาตรเด้อพระองค์นั้นเพิ่นมาเด้อเพิ่น ไผเห็นปั๊บศรัทธาทันทีเลย นั่นเพราะหยังเพราะบารมีของการปฏิบัติ เพื่อจะได้คือเพิ่นจังว่าหลวงปู่มั่นสู่ หลวงปู่ซ่าสู่ พระอรหันต์เจ้าแต่ละพระองค์สู่มา จนถึงกระทั่งว่าเพิ่นมาขนาดนี้ อ่าเฮ็ดจังไดแม่ใหญ่วะ เฮ็ดจังไดลูกเต้าเล่าหลานจังสิจังสิอยากมาบวชนำ เมื่อว่าจังได บ่ได้ถือบาตรไปบ่ได้เฮ็ดหน้ายากเด้พระ บ่ได้ไล่งัวไล่ควายบ่ได้ ขับอีตัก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 สิได้กินเด้บ่ได้ถือบาตรออกไปบ่ได้คำมากก็นั่งสมาธิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวดไปภาวนาไปมื้อไปบิณฑบาตคนิมนต์เนี่ยขน้อย เต็มบาตร ไทบ้านอึดปานใดก็สร้างน้ำท่วมก็สร้างไฟไหม้ก็ตามพระเต็มบาตรอยู่คือเก่าอยู่ <laughs> อีหลีถั่ว แต่ว่าอาตมาบวชมาบวชมาสู่ไปสู่มาเฮ็ดน้ำก้นเพิ่นมาเฮ็ดไปเฮ็ดมาผุดประเทศกรุงเทพประเทศนครสวรรค์ว่าแต่ขึ้นเครื่องบินเท่านั้นแหละปั๊บไปสนามบินหลวงพ่อไปไหนจะไปเทศนครสวรรค์ถวายค่าเครื่องบินนะเจ้าค่ะ เขาก็บอกโลดตัว เขาดูถูกเท่านั้นอีหยังวะมันคือดูถูกกูเด้ เห็นว่ากูถูกซ้ำนี่ก็ดูถูกกูเท ก็ดูถูกก็ต้องเจ้าของบทสปิริตตัวเองขึ้นมาเปลี่ยน character ได้ดี นี่จะมาเอ้ยอย่างอย่างนี้เว้าภาษาอังกฤษได้จังหน่อยก็บ่ได้ <laughs> จังว่าอาตมาลิโตนศาสตร์ไม่ไง ลิตลิโตนศาสตร์คนคู่มือนี่ถ้าสมมติว่านักการเมืองออกกฎหมายใหม่นะ ปฏิบัติธรรมจากสำนักหลวงปู่สิงห์ สามเดือนหรือเดือนเดียว ได้ใบประกาศจากวัดนี้ค่อยเลือกเป็นผู้แทน ผู้ใดลูกหนึ่งเขาให้แม่กินในยงเมื่อคืน โอ้บักอันนี้ผู้เดียว <laughs> โอ้ย เหตุไหนล่ะแม่ใหญ่สิริจันทร์ก็ไผ่ระบาดดิถ้าซุ่มเจ้าตาย เฮ้อ คืดกันละบ่ คืดกันละบ่ บัดห้าองค์นี้ตายบาดดิไผสิมาบวชแทน บักแอวยาวบ่ <laughs> เฮ้อ คือเตรียมไว้แล้วบ่เฮ็ดจังไหนลูกเต้าล้อหลานที่สิหูจักบวช อบตมาอยู่บ่ล่ะก็ขึ้นในเด้อ บ่เกี่ยวกันเด้ออบตได้เว้าดีกันได้เว้าบ่ดีถึงทั้งสติกแล้วบ่ <laughs> นี่คือการพัฒนาคนตัว เฮ็ดจังไดบัดจังสิพัฒนาคนขึ้นมาได้เฮ็ดถนนมันเฮ็ดหลายแล้วล่ะอยากให้บวชตลอดชีวิตครับบ่มี มีแต่ว่า <laughs> หลวงพ่อครับมันจบมาใหม่ๆขอมันบวชทั้งเจ็ดวันนะครับ เท่านั้น บ่มีเลยว่าจะให้ลูกบวชหึงๆเฮ็ดจังไดเฮาจังสิมีนักบวชบาด เฮ้ยแม่ใหญ่ พ่อใหญ่ คิดแล้วบ่ล่ะ คือคือคือว่าผมเป็นไงสิว่าจังไดก็บ่จักเรื่องเลยบ่นี่แหละเพิ่น <laughs> เบิดจากหัน เอาไปให้ได้ไหมใหญ่เอาไปให้อาตมานั่นอ้อยหลวงพ่อซอยแล้วเขาได้ลูกเขาได้บางนี้มันเมาตลอดซอยสอนอะไรแล้วเขาได้ สอนบ่ได้น้องจิเตะได้น่ะ <laughs> มันเมาบ่ล่ะ มื้อนี้ก็เศร้าเมาล่ะครับ ว่าแต่มันบวชอาตมาสอนไปสอนมาลูกเพิ่นพอดีบาทนี่ พอมันอยู่ทางนอกหมู่ขี้เหล้ามันหลาย เปิดว่าอยู่ทางในวะนี่
อธิต้อยมันถ่ายอยู่เด้อ
เออพุ่นว่า เปิดเอาผู้สาวมาล่อซ้ำโอ้ยบ่บ่ก้าวกระสึก จะว่าเฮ็ดจังไดดอกวะ อาตมาลิโตนลิโตนคนทั่ว จะว่านั่งอยู่วัดบ่มีคนสบายไปหาได้ไง มีแต่คนถูกไปหา น้อยก็เข้าไปว่า
หลวงพ่อ ขณะมาเพิ่งบารมีเด้อ
อีหยังเรา
อยากให้หลวงพ่อ พิจารณาขน่อยแน่
เป็นอีหยังเรา บ้านอยู่ไส
อยู่เมืองอุบล ขณะอายุได้หกสิบสอง
เฮ็ดอีหยัง
ขน่อยว่าจะเอาผัวฝรั่งดีบ่ขน่อย
พุ่นว่า โอ้ จังสิก็ไปถามโอ้ เจ้าอยากเอาไผเจ้าก็เอาสติเอาแหล่ไปได้เจ้าก็เอาสติเดี๋ยวมันจะมาถามนี่หยังเรา เบิ่งติ
น้อยผัดว่า หลวงพ่อ ลูกสาวดิฉันจะแต่งงานนะเจ้าค่ะ ขอเลิกจากหลวงพ่อหน่อยค่ะ
ว่าเอากราบนมัสการหลวงพ่อครับผมรวยสิบล้านครับ ผมขอบริจาคให้หลวงพ่อสักแสนหนึ่งนะครับผมสบายใจเหลือเกินมาวัดบ่มีเลย <laughs> บ่มีเลยที่มีจังไหนบ้านนี่ไงเพราะอาตมาไปอยู่ใกล้เขมรเนาะ
หลวงพ่อขณะขอเพิ่งบารมีแน่เด้อ
เอาเยี่ยมมาของ่ายเถอะวะ เป็นอีหยังเรา
ผัวขน้อยซ่อมรถยนต์ เป็นหนี้อยู่สี่ห้าหมื่น
เป็นหนี้เทศจังไหนล่ะ ใส่หลวงพ่อบ่ใส่หนี้ให้เจ้า
อยากให้หลวงพ่อบอกสามโต้
พูดว่าบู มันคืออะคักเด้อเจ้ามายังสามเอาแม่มันหกโต้หรือไปยังเราพัฒนา
หลวงพ่อโปรดภายแน่ขน้อย
พูดว่า ก็เป็นตาสร้างอีกได้ผักก็ดี อาตมานี่ก็แล้วเทือก็แปลกได้หลวงปู่ก็คือกันนั่นล่ะ แล้วเทือดาเขาก็ออกเป็นเบอร์ได้อาตมานะ <laughs> มันบวชถึง แม่ออกนั่งอันนี้ก็ไป <laughs> เป็นหนี้เท่าไหร่ล่ะ
สี่ห้าหมื่น
ผัวเฮ็ดหยัง
สำรถ
เจ้าเฮ็ดหยัง
ยื่นเบิง ให้กำลังใจ
พูดว่าบุ้ยมีให้กำลังใจอีก <laughs> มันคือข้างแต่ เราเป็นอย่างเป็นหนี้สี่หมื่นก็ได้สี่หมื่นมันก็สิยากปานใด ใส่บาตรจักเทือแต่ละมือ จักอาทิตย์หนึ่งใส่บ่
เดือนหนึ่งใส่เสียเดียว ใส่บาตรอธิษฐานว่าจังได้ให้ถือเบอร์ในเด้อ มันก็บ่ถือจักเทื่อโอ้ย จะมันมันกี่ทีเนาะใส่บาตรกับอุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ว่าในตัวบ่ว่าใส่ถือแต่เบอร์ ท่านอยากได้หนีขึ้นนั่นหลวงพ่อบอกคนปักใต้นั่น มันมาอยู่ในกันทะลักมัน มันไกลเราหูจักบ่ล่ะ บ่ฮู้หลวงพ่อบ่ให้ฆ่าสัตว์ ฆ่าอยู่บ่
ขาประจำติล่ะ ขาไก่ขาป้าต้มกินคู่มือติล่ะ
ข้อสองบ่ให้ลักทรัพย์
ตัวนี้บ่มีหลวงพ่อบ่มักลักของคน
ข้อสาม บ่ให้นอกใจผัว
ผัวมันดีอยู่จักสินอกมันหยังบูล่ะ บ่นอกดอก
ข้อสี่บ่ให้ตั๋ว
ตัวเป็นบางโอกาส
ผู้จะทางพ้นทุกข์สตัว ท่านหลายประไดบุญนั่นบ่ทอมีศีลมีศีลหลายประไดก็สร้างบุญนั่นบ่ทอได้สมาธิ สมาธิหลายประไดก็สร้างบุญนั่นบ่ทอได้ปัญญาได้ปัญญาเพื่อสิพ้นทุกข์